กราบสวัสดี FC บ้านบอสบอยซ้อแอนนะคะพี่น้องตลอดจน FC บ้านคุณใหม่พัชรีไชยเลิศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิได้มาอัพคลิปนะคลิปน่ารัก จากแม่ย่าถึงลูกใภ้เนาะพี่น้องเนาะแม่ย่าก็คือแม่แตนเฮานี่ล่ะโอ้ยเราก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน มีคนแบบ จั่งใดล่ะ พอฮอดลูกใภ้แล้วก็โอ้ยแม่แตนเลาก็สวนกลับทันทีเด้อพี่น้องฟังในคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็สวนกลับแบบน่ารักน่ารักล่ะโอ้ยง่ายๆว่าสะใภ้ค่ะใครอย่าแตะเด้พี่น้องอรดีคนงามนี่โอ้ยไปไสก็มีแต่คนฮัก อรดีเลาเป็นคนน่ารักเนาะซ้อแอนเลาน่ารักบัดนี้ก็สิมีคลิปที่ช่วงนี้ที่ห่างกัน7มื้อเด้พี่น้อง โอ้ยบอสบ่เป็นตาอันอยู่อันกินแน่นอนพี่น้องเราจะมาเบิ่งคลิปนะมาเบิ่งคลิปนำกันว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนี่7มื้อนี่บอสสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมาติดตามในคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
มื้อนี้อั่นย่าเว้า เรื่องลูกไผ่มา ตั้งแต่ขึ้นรถจนมาฮอด อำเภอบ้านไผ่เนาะจนว่าเขาหลับ
เออ
เพิ่นว่าอั่น แค่บ้านซุ่มหนึ่งว่า อัน บ่งามมันบ่งามซ้ำมันยามแต่งตัวเนาะว่าซั่น คนให้เขา
เออซูนให้เขา
โอ้ยงามบ่งามข้อยก็บ่ได้ว่าดอกเพิ่นว่า
เออ
เออคันเขาแย่น้ำลูกไส้ข่อย มาเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็เว้านำคนเป็นอยู่เขาบ่ได้ไป หาเว้าเลี้ยงผู้นั้นผู้นี้คือหมู่เจ้า
<laughs>
เขาบ่ได้ไปหาตีผู้นั้นผู้นี้คือหมู่เจ้า
อืม
เขามาเขาก็ฮู้จักสัมมาคารวะฮู้จัก อันนั้นบ่ได้หนาเก่งหนาบ่เพิ่นเขาเว้า ไปศูนย์ให้เขา แต่ว่าวันนี้แม่พูดหมดเลยเบาเมื่อทุกอย่างเลยแบบมีผู้ใดเบาเงียงกับเรา
บ่
เราบอกให้ฟังหมดเลย
เต
<coughs> มีผู้ใดเบาเอียงกับแม่แบบ ทั้งดีทั้งบ่ดีแบบเราเบากับเขาเหมือนเลยเราเปิดใจแฮง
อืม อืม
แม่เราก็มาโอ้ยกูก็60กว่าแล้วกูก็เบิ่งออกอยู่ว่าหยังเป็นหยังเพิ่นว่า
ลูกบ้านบอกว่าปึงปังเท่ากับหลับพะนะ
ตัวเอง มันต้องขนาดไหนเนี่ย
ก็เลย
มันต้องซ้ำไหนอีก
ยาปกป้องทีมก็ยังว่าทีมข่อย100%อัน5,700 5,800อยู่นี่นี่คือทีมเจ้าบ่ได้นี่ ทีมข่อยมีผู้เดียว กินอีหยัง สิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูสบายใจ
อร่อย
ข้อหนึ่งกับการที่คบกับพี่ก็คือเวลาที่อยู่กับแม่เนี่ยหนูรู้สึกเป็นตัวเองนะหนูไม่ได้แอ๊บหนูไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเก๊กตัวเองหรือแบบว่าอันเออเรา
มันวิถีชีวิตมันคล้ายๆกันคือ
เออมันก็เลยแบบว่า
ครอบครัวภายในเราก็ มัน หมายถึงว่า วัฒนธรรมการเว้าหรือการใช้ชีวิตมันใกล้เคียงกันในครอบครัวเขาแม่เราก็เป็นคนเว้า
อืม
ของสี่แต่ว่าคันคนที่แบบว่า อยู่ในสังคมอีกแบบนึงหรืออยู่ใน แวดล้อมอีกแบบนึงเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจเนาะแต่ว่า คือเจ้าของก็น่าสิแบบ เข้าใจแล้วก็ เข้ากับเราได้ดีอยู่ ท้องสุกใหม่ได้เนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นสิไปรถตู้หนึ่งเรื่องงานแต่ง
เออ
ไปซื้อทองมาแล้วล้านกว่าบาท
ป้า ค่ะ
ไปรถตู้นึงเด้อ
จ้า
ไป ได้ตัวไป
เออจ้าแม่ สวัสดีค่ะ
สวยมากค่ะลูก
แล้วไปซื้อทองแล้วได้ยินข่าวว่าเขาสิไปแต่งงานนั่นบ่
เออ
ไปซื้อทองมาล้านหนึ่ง
เด
ซื้อกระเป๋ามาสองใบสิให้แม่แตนถือพร้อมกระเป๋าน้อยเนี่ย
เออ
เป็นทองแท้ครับ
โอ้ยพี่น้องคือสิหลายแท้เนาะ
เอากันเลยว่าเอา อันได้ยินอันน้ำไหลโสซื่อๆว่าท่านใน confirm ก็สิเตรียมตัวไว้ดิโอ้ยมันต้องแม่นแท้ๆแล้วว่าซั่น
เราก็ดีอีหลี พี่บอยคือคนที่ทำให้แอนสบายใจ ในเรื่องงานแล้วก็เรื่องของชีวิตจริงๆนะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปคิดว่าการที่แอนมาคบกับพี่บอยแล้วแอนต้องแบบว่าต้องมาแบบนู่นนี่นั่นกับเราต้องหวังอันนั้นอันนี้เล่าบอข่อยบ่ได้หวังข่อยมาคบเล่าข่อยกะถ้ามันได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆมันก็ต้องช่วยกันหามันไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหาอย่างเงี้ย พอมาเจอแบบเหมือนพี่บอยเขาเป็นคนทำงานอ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ต้อง โตให้มันได้เหมือนเขา มันคุ้มมากกับการที่หนูร้องไห้มาโดยตลอด แล้วคุ้มมากกับการที่หนูอดทนมาตลอดคือถึงวันเนี้ยมันคุ้มอีหลีเด้มันคุ้มจริงๆอ่ะหนูได้เจออะไรที่มันดีกับตัวเองมากๆแต่มันก็พูดไม่ได้ถ้าเราพูดไปก็จะว่าเราอวยแฟนตัวเองอวยแบบอุ้ยก็ใช่สิก็แบบ เธอก็ดีแล้วนี่ช่วงชีวิตแต่มันดีจริงๆนี่แหละคือช่วงชีวิตจริงของคนเราแล้วก็มันคือสิ่งที่เรามีวินัยกับตัวเองมาตลอดเราอดทนมาตลอดเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีวันนี้ แล้ว เนี่ยสิ่งที่มันได้คือมันคุ้มค่าและมันก็ดีจริงๆไม่ใช่บอยว่าเป็นไฮละติ ไม่เจ้าเบิ่งหน้าเราแน่ ให้แน่ให้แม่คอยย่องเจ้าอ่ะ ที่สำคัญก็คือเราสามารถเห็นในอันใดทุกอย่างทำทุกอย่างให้แอนได้ โดยที่คือตอนนี้แอนก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วหมายถึงว่าไม่ได้ต้องการแบบ ไม่ได้อยากได้กระเป๋านะไม่ได้อยากได้เงินไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความรู้สึกว่าเราหาเองได้พวกนั้นอะแต่ว่า เป็นคนที่ทำให้เราไว้ใจไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณเล่าได้หลังขอบคุณตลอดขอบคุณนะพี่ที่เข้ามา ช่วย ทุกๆอย่างถ้าไม่มีพี่ก็คงแบบ มันไม่คงไม่มาถึงวันนี้อะไรเงี้ย
มื้อนี้อั่นย่าเว้าเรื่องลูกไผ่มาตั้งแต่ขึ้นรถจนมาฮอด อำเภอบ้านไผ่เนาะจนว่าเขาหลับไทบ้านซุ่มหนึ่งว่าบ่งามมันบ่งามซ้ำมันยามแต่งตัวเนาะว่าซั่น คุณให้เขา
เออสู้ให้เขา
โอ๊ยงามบ่งามเขาก็บ่ได้ว่าดอกเพิ่นว่า
เออ
คันเขาแย่น้ำลูกไส้ข่อยมาเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็เว้านำคนเป็นอยู่เขาบ่ได้ไป หาเว้าเลี้ยงผู้นั้นผู้นี้คือหมู่เจ้า
<laughs>
เขาบ่ได้ไปหาตีผู้นั้นผู้นี้คือหมู่เจ้าเขามาเขาก็หูจักสัมมาคารวะหูจักอันนั้นบ่ได้นาเข่งนาบ่เพิ่นเขาเว้า ไปศูนย์ให้เขาเพิ่นมาเพิ่นสิไปรถตู้นึงเด้องานแต่ง ไปซื้อทองมาแล้วล้านกว่าบาท
ป้า
เออ
ค่ะ
เนี่ยที่ไปรถตู้หนึ่งเด้อ
จ้า
ไป ได้โจไป
เออจ้าแม่ สวัสดีค่ะ
สวยมากค่ะลูก
เรื่องผมมาสิมาเอาอยู่บ้านยา บ้านของ
สิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูสบายใจ
อร่อย
ข้อหนึ่งกับการที่คบกับพี่ก็คือเวลาที่อยู่กับแม่เนี่ยหนูรู้สึกเป็นตัวเองนะหนูไม่ได้แอปหนูไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเก๊กตัวเองหรือแบบว่าอันเออเรา
มันวิถีชีวิตมันคล้ายๆกันคือการเว้าหรือการใช้ชีวิตมันใกล้เคียงกันในครอบครัวเฮากินMK
เออ อืม
มาบ่
ใช่แล้ว คิดฮอด
มีเมียก็บ่ได้อยู่นำ
อืม
ชีวิตนี่คือเป็นจั่งซี้
นั่นแหละ
สิมีเมียหยังบ่ได้อยู่นำ
อ้าว มาเหตุงานนี่นี่ ก็สิบอกจังสิ ครับ เป็นหยังมันผู้หายตื่นเขานอนเนาะ
หน้าทีวี
อ๋อ
รู้สึกเมื่อยครับ
เมื่อบ่เมื่อยจนว่าบ่อาบน้ำเนาะทาปากนำเตะ ได้ทิปเท่าไหร่ 2,000เตะ
2,000
เออ
เมื่อวานก็มีใครไม่รู้มาฝากให้ตัวเอง 1,000 มาฝาก
นั่นบอกแล้วเห็นไหมถ้าเกิดเขาไม่ถามจริงก็ไม่บอก
เอาตัวเองก็บอกให้เขาเก็บเลยนะ
เออใครบอก พ่อใหญ่นี่อุบอิบเงิน เขาอันย้ำมันคนไปหาเจ้าอันข้าเจ้าฝากให้ข่อยเจรันแบ่งมันเป็นแบ่งพันแบ่ง500พุ่นบัดย้ำข้าเจ้าฝากอันไปให้เจ้าอยู่นี่มีแต่แบ่งเศร้าแบ่งร้อยถ้าข่อยเก็บไว้มันก็บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย ข่อยเคยมีตนเจ้าของแก
<laughs> เรียกตนเดี๋ยวของโหลด แล้วก็ดีอีหลี พี่บอยคือคนที่ทำให้แอนสบายใจ ในเรื่องงานแล้วก็เรื่องของชีวิตจริงๆนะมันไม่ใช่ว่าการที่แอนเลือกเขาแล้วแอนมองถึงอนาคตแบบคือจะมาอยู่กับเขาเลยจะมาเกาะเขาเลยอันนี้มันไม่ใช่แอนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ยืนได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันแล้วแอนก็เป็นคนบ่ได้มักอีหยังที่มันยุ่งยากบ่ได้มักที่ไม่ชอบที่จะต้องไปพึ่งพาใคร เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปคิดว่าการที่แอนมาคบกับพี่บอยแล้วแอนต้องแบบว่าต้องมาแบบนู่นนี่นั่นกับเราต้องหวังอันนั้นอันนี้เล่าบอข่อยบ่ได้หวัง ข่อยมาคบเล่าข่อยกะถ้ามันได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆมันก็ต้องช่วยกันหามันไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหาอย่างเงี้ย เออ มันจะมีความรู้สึกแบบดีดีกว่า อีกอย่างคือตั้งแต่ คือที่ผ่านมาแอนคบรุ่นน้องมาโดยตลอดเนาะหรือไม่งั้นก็รุ่นตัวเองอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามาเจอคนที่เป็นรุ่นพี่กว่าเราอาจจะไม่หลายปีแต่ว่า พอมาเจอแบบเหมือนพี่บอยเขาเป็น คนทำงานอ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ต้อง โตให้มันได้เหมือนเขาไม่งั้นมันก็คุยกันยากอะไรเงี้ยมันก็เลยเหตุให้เขาใหญ่ขึ้นมาอีกเออก็เหมือนแบบโตขึ้นทั้งด้านของความคิด ทั้งด้านของแบบอารมณ์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องใจเย็นแล้วต้องนิ่งขึ้นรับในนิสัยของเราได้ <laughs> เจ้าอย่าใจนะ เอาเจ้าผู้วางสั่น เป็นคนที่ทำให้เราไว้ใจไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่โกหก
เอาเจ้าชู้ไหมล่ะ
ไม่ก็ลองดูสิ ก็ลองดู
เขาบ่เคยหรอก บ่เคยบอกแม่จักเทื่อ
ที่สำคัญก็คือ เราสามารถเฮ็ดให้แอนได้ทุกอย่างทำทุกอย่างให้แอนได้ โดยที่คือตอนนี้แอนก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว ก็เหมือนมีพ่อ มันได้พ่อมาเหมือนได้พ่อมาคนหนึ่ง โอ้ยโทษเด้อให้ผู้อื่นเว้าซะ เจ้าอีมันย่องเจ้าของเด้ให้ผู้อื่นเว้าให้ผู้อื่นย่อง
พ่อยังไงไม่ได้ปึงปังเลย
โอ้
ไม่เป็นพ่อนี่
ย นี่เจ้าเบิ่งหน้าเราแน่ เราเห็ดหนาแล้วแบบเห็ดหนาพอใจแฮง คุณ นั่นน่ะ ให้แม่ให้แม่คอยย่องเจ้าอ่ะ
อย่าว่ามักผู้นั้นผู้นี้ถอเจ้ามันเบิดสิทธิ์แล้ว
เขาก็จะเบิดสิทธิ์
คอย วงกลมไว้
จองไว้แล้วอ่ะ
จองไว้แล้ว
เอาแสดงว่าบอยศิริชัยบ่มีสิทธิ์ได้มากไผเลย
บอแล้ว
ผู้แถ่ผู้สาวผู้เด็กเด็กน้อยผู้เฒ่านี่มามักบอยศิริชัยนี่ก็บ่ได้
อันได้อยู่มามักได้อยู่แต่ว่าบ่ให้เล่าไปมักผู้อื่นแหม
โอ้ติเจ้าจองแล้ว
จ้า
อันนี้ก็
โอ้ย มันไปมักไผว่าได้ดอกแม่นมักก็ได้ซ้ำมักกันละ
เออ
ตั้งแต่มีเมียผู้เดียวข่อยก็บ่มีแห้งสิบืนสู่อยู่
สู้หยัง
ตอนนี้ก็บืนตายเพราะแห้งแล้วดิแต่ละมือนี่
ธรรมดาละเจ้าพอกินแนวสู้กับร่างเว้ย
เอากินหยังวางสัน
เอายาดองโดไม่รู้ล้มเด้
แม่นติ
แม่น
ซื้อมาจากสามไหเนี่ยเป็นหยัง
สิบ่หมูกูจูซะ
เอากินนี่หยังอีกบอกเคล็ดลับเนี่ย
เอาโดบ่รู้ล้มนี่ซื้อกินเป๊กสองเป๊กอย่างจะเข้าไปนอน
โอ้
เออ
แอนอรดีบังคับอายกินตั้งแต่ไข่
โอ้ยไข่ลวกอ่ะ
แม่น
โอ้ยจะไปกินไข่ลวกมันเซยเอาเลยโดไม่รู้ล้มซอเจ้าก็ต้องกินเด้
ข่อยต้องกินอีกที
นาลีลำพึง ใส่กันเลยระหว่างอีนาลีกับบักโดบ่รู้ลมนี่
ป้าด
จักไผเป็นไผเขาอยากจะบักโลเล็ดมาไว้ปัญญังละไป
บาดมันสิบ่ควรออกหูพุ่นตี
ไม่ควรบ่ออกแต่หูออกคนบ่
โอ้ยโมเจ้าก็ได้เนาะ
เอาอีหลี
จักมาเว้าอีหยังกับพี่น้องฟังดอก
ปรบมือให้กับอรดีแบ
ขอบพระคุณค่ะ
น นะครับวันนี้มากันทั้งทีมเลยปกติสิมาแต่แอนอรดีผู้เดียว
จ้า
วันนี้มากับลูกชายด้วยนะฮะแล้วก็น้องๆสี่สาวดาวยั่ว
ยั่วโมโห
สี่สาวดาวยั่วทั้งสี่คนวันนี้มามอบความสุขกับพี่น้องชาวบุญทลิกครับ
จ้า
ปกติถ้าแสดงเต็มวงเต็มรูปแบบเนี่ยบอยจะหมดหน้าที่ประมาณตี 3นะฮะ หรือ ตี 3โมง ตี 3 ครึ่งประมาณนี้แล้วก็จะได้นอนแล้วมาตื่นนี่ประมาณตี 5:30เพื่อที่จะเตยลานี่แหละครับ เมื่อกี้สิเว้าให้ฟัง วิดีโอคอลครับซ้อเขาก็ว่าง เพื่อนบอกว่าอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนอนไม่หลับ ก็เลยเปิดวิดีโอคอลแล้วทีนี้ก็หลับใครหลับมัน เมื่อกี้ก็หลับไผหลับมันจนผมเตยล่าผมเลยได้มาปิดโทรศัพท์ แอนอยู่ที่ นครสวรรค์ใช่ไหมครับอยู่ที่ตะวันแดงนครสวรรค์ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะอยู่พิษณุโลกนะครับเพื่อนก็จะไปเยี่ยม ยานะครับไปทางบ้านยาบ้านพ่อแอนก็อยู่ในใจเสมอนี่แหละครับ แยกกันทำงานตอนนี้คือแยกกัน7 มื้อครับมื้อนี้ผ่านไปแล้วมื้อนึง เกือบเอาชีวิตบ่รอด อย่างงอแงนะน้องบอยโตเป็นหนุ่มแล้ว นมใส่เถ่าเหรอ โอ้ย มองงอแงหรอก สันดอกหว่า พอเจ้าอย่างงอแงเด้อ ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว มื้อคืนพา มื้อวาน พาลูกไผ่มาหายา บ้านมาเอาบุญพระเวท ก็จริงๆเราบุญวัดเนาะก็สิ ผมก็สิเป็นหลักให้กับทางวัดมาแต่ใด มาที่นี่ผมเลยบอกให้อรดีฟัง เพิ่นก็เลยมานำเมื่อวานนี้ทั้งๆที่จริงๆเราก็ต้องด่วนไปขึ้นเวทีอยู่ เส้นทันขอนแก่นแต่ว่าก็มานะครับมาก็ได้มาเห็นญาติพี่น้องผู้ใดก็อยากเห็น คิดฮอดกันก็อดเอาเด้อ เมื่อคืนนี้วิดีโอคอลจนฮอดผมเตยล่าผมก็หลับไผหลับมัน ที่แรกก็คุย แล้วที่นี่ก็เลยบ่ว่าง ผมสิบอกว่าอรดีบ่อาบน้ำคืน ผม มันก็บ่ได้ว่าแบบดูแลอิหยังกันมากมายคือต่างคนแต่ว่าคือมันด้วยความที่แบบเฮาได้อยู่นำกันเนาะ ได้ เล่าได้พูดได้คุยได้ หัวเราะได้ หยุมกันแน่จังซี้ พอเวลามื้อที่แยกกันจังซี้มันก็ต้องคิดฮอดธรรมดาล่ะเนาะ โอ้โหเจอกันอีกทีก็คือวันที่2อันนี้มีเสื้อแจกนำเด้นี่ ปีนี้ ทีมงานของอรดีแบนด์และทีมงานใจเกินร้อยเสื้อแบบเดียวกันเลย เสื้อเป็นมัดย้อมแม่แล้วก็สกรีนแอนบอย อาการงอแงใกล้สิมาแล้วเริ่มแล้วครับ
มันจะบ้าเข้าให้มาเพียง เอาแล้ววันที่นี่ เอาไปที่นี่กับรับศีลรับพรนะล่ะเด้อ บัดนี้ เจ้าเอาตังให้ เป็นปัจจัย100 บาทก็ได้ขาดดีดีโตเจ้าได้ปนมา เขาถือขี้วเนี่ย สังกะทังเอามาให้ จงทรงผลมีเหล้าขาว2 ขวดน้อย เหล้าขาว2 ขวดน้อยมา2 ซองปลากระป๋อง1 ป๋อง พอได้กินยามหิวเข่า ตาลายเจ้า ได้คิดเห็นละนา สมควร โอ้ย ไปรับเสกแล้วมันก็ลำบากขึ้นอยู่ดีแค่ ไม่อยู่ดีได้เป็นหอดพระ เอาลันของจังหวัดเนี่ยเด้ออะไรบ้านลันของเนี่ย สาธุ เหล้าขาวนี่สิเก็บไว้ ได้พ่อปู่ อยากได้แกกินอยู่ เห็นยังไงกับสมปาก มันก็ถุงยังฟอย ถุงยังฟอยเนี่ย เบิร์ดแล้วจี หอดใช้เรากับเพชรหอดใช้แล้ว แม่หานี่แหละเขาก็บอกว่า10 ปีจังเห็นหน้า5 ปีจังเห็นช่องมีดงเสือกับจังได้เขามีบุญบ้านเจ้าหมอลำไม่ปัสลีผีไงกับจังไปได้มาลำเขาว่า พอแล้วเนาะบอกมันมวนเขาว่าไปเลย มันใหญ่ดีตัวมัน โอ้ย โอ้ ย ละน้อย ลันนา อันนี้ละพ่อแม่เอ้ยฟังก่อนญาติพี่น้องหน่อยหนุ่มซุ่มสาวฟังสำเนียงลำยาวลำยาวสีเก้าความดีทานศรัทธาท่านผู้เล่าสร้างก่อกองบุญวุ่นบักไง ว่าสิเป็นต้นใดให้คนย่องดอกเมื่อยแห้ง เริ่มจากเงินบาทแบ่งจากแต่งของทานทั้งอาหารหวานเค็มแตงเต็มพวงใบ มีของกินของใส่หลายอันพันอย่างบริขารต่างๆมาคู่อยู่ว่ากล้วยอ่อยหลายลอยนับบ่ไหว หลับพี่น้องไก่พี่น้องไก่ได้ส่งข่าวเศร้าถึงหาแนวมันบันเทิงบันเทิงเบิ่งหนังฟังลองไปบูชาเอาของน้ำหลวงตาวัดใหญ่ ลั่นของจะบาทนะเด้อ
เสียงตีความเด้อ
ไปบูชาเอาของน้ำหลวงตาวัดใหญ่ฮอดมือสันวันบอกไว้ไกลไกลได้ห่วมบุญมีของหวานข้าวปุ้นซอยแซ่สาโท เบิด10 โล20 โลผู้กินเบียร์สั่งทางครัวเหลืออาหารหน่อยพอยหากาแลน พี่น้องเอ้ยเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนเทิงเราแบนเราต้มให้ใจตั้งต่อท่านผู้ไปหลายหมู่บ้านเจ้าภาพใหญ่ใจบุญกว่าสิล้วนทุนเก็บเฮ็ดบุญขึ้นมาได้ผู้ใจใสศรัทธากล้าเฮ็ดบุญหาผู้ลาวไว้ โอ้ยเฮ็ดบุญหาผู้เพิ่นมวยดับคันแล้วตั้งแต่โดนผลบุญคือต้นไม้ได้น้ำซุ่มพรวนดินเนาะแม่เนาะกินบ่มีวันโบกจกบ่มีวันพังดังคำโบราณเบา คือกับเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่ม โอ้ ยบอกหวันไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินสุขไปเมื่อตลอดสิ้นย้อนว่าผลทานพัชรีย่อมือน้ำย่อมือน้ำได้อิ่มนำสำราญล้น ผลพลาของท่านท่านไปเป็นพันหมื่นให้คืนมาจากร้อยล้านบาทแล้วเจ้ายาคมดีบ่มีมือลมสมคนสาคนลือเด้อแม่เด้อดีบ่มีไผคือจื้อเอาคนเฮาเอ่ยดีบ่มีไผเอ่ยเลยเป็นคนมีคุณค่าคือศรัทธาในมือนี้ ไว้ดีนุน ลื่นผู้ใด ใส่น้ำงามเอ้ยไว้น้อง ไปก่อนเด้อบัดที่นี่เด้อแม่เด้อไปค่ะสวัสดีค่ะ